สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pood Mai Keng Podcast ในวันนี้นะคะ เราก็กลับมาเจอกันในซีรีส์ของ Movie Talk with พูดไม่เก่ง ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะพาท่านผู้ฟังไปสำรวจจักรวาลของภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่ที่เต็มไปด้วยแอคชั่น ความตื่นเต้นและความขัดแย้งภายในจิตใจ กับการรีวิวภาพยนตร์เรื่อง Kraven the Hunter เรื่องราวของชายผู้มีพลังเหนือมนุษย์ที่ต้องต่อสู้กับทั้งศัตรูและความมืดในใจของตัวเอง เราจะพูดถึงการแสดงของนักแสดงนำ เนื้อเรื่องต่างๆที่ไม่มีการสปอย และเหตุผลที่ทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเป็นการเดินทางที่น่าสนใจในจักรวาลซูเปอร์ฮีโร่ของ Sony ซึ่งถ้าท่านผู้ฟังเนี่ยเป็นแฟนของการผจญภัยและการต่อสู้เพื่อค้นหาความหมายของตัวเองเนี่ยต้องห้ามพลาดเรื่องนี้เลยนะคะ ถ้าใครพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปรับชมรับฟังการรีวิวของเรากับเรื่อง Kraven the Hunter กันได้เลยค่ะ เรื่องนะคะเริ่มต้นด้วยการที่ตอนเด็กๆนะคะเซอร์เก้ก็ได้ไปล่าสัตว์กับคุณพ่อของเขา และเขานะคะถูกสิงโตทำร้ายระหว่างการล่าสัตว์ในแอฟริกา แต่โชคดีนะคะที่เขาได้รับการช่วยเหลือจากหญิงสาวที่ชื่อคาลิปโซ ซึ่งเธอเนี่ยใช้ยาวิเศษรักษาเขาทำให้เซอร์เก้นะคะได้รับพลังพิเศษมาที่เขาสามารถเชื่อมโยงตัวเขากับสัตว์ป่าได้ หลังจากที่เขาได้พลังมานั้น เขาก็ตัดสินใจที่จะละทิ้งอาณาจักรอาชญากรรมของพ่อเขา และกลายเป็นนักล่าที่ออกตามล่าอาชญากรแทน ต่อมาค่ะดิมิทรีหรือว่าตัวน้องชายของเซอร์เก้เนี่ยก็ดันถูกลักพาตัวโดยกลุ่มทหารรับจ้างที่นำโดยอเล็กเซย์หรือฉายาของเขาเนี่ยคือไรโน ซึ่งเคยเข้ารับการทดลองที่ทำให้เขามีพละกำลังและร่างกายเหมือนแรด เซอร์เก้นะคะก็ทำการร่วมมือกับคาลิปโซหญิงสาวที่ช่วยเธอไว้เนาะเพื่อตามหาดิมิทรีและเผชิญหน้ากับอเล็กเซย์ในระหว่างการต่อสู้นะคะเซอร์เก้ก็ต้องเผชิญกับความขัดแย้งภายในจิตใจกับความสัมพันธ์ของพ่อของเขา และต้องตัดสินใจเกี่ยวกับเส้นทางที่เขาจะเลือกเดิน ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยก็สำรวจการเปลี่ยนแปลงของเซอร์เก้จากเด็กหนุ่มที่ถูกเลี้ยงมาในสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย ไปสู่การเป็นนักล่าที่มีความสามารถเหนือมนุษย์ เซอร์เก้นะคะก็ได้เริ่มเรียนรู้ว่าพลังที่เขาได้มาเนี่ยมันไม่ใช่เพียงการล่าสัตว์หรือการล้างแค้นเท่านั้น แต่มันยังเป็นภาระและความรับผิดชอบที่เขาต้องแบกรับ เขาก็เริ่มตั้งคำถามถึงแนวทางการใช้ชีวิตของตนเอง และค่อยๆแยกตัวออกจากเงาของพ่อที่ปลูกฝังความโหดร้ายและการใช้อำนาจด้วยความกลัวมาตลอดชีวิต เซอร์เก้นะคะก็เลยต้องเลือกว่าจะเดินตามรอยเท้าของพ่อหรือว่าจะลบล้างอดีตทั้งหมดเพื่อสร้างตนเองขึ้นมาใหม่ในแบบที่เขาเชื่อ และอย่างที่บอกค่ะ ในขณะที่เขาก็ต้องเผชิญหน้ากับศัตรูและเชื่อมโยงกับอดีตของเขาเนี่ย ทั้งนักฆ่ารับจ้าง เจ้าหน้าที่รัฐทุจริตและนักวิทยาศาสตร์ที่ควบคุมพลังเหนือมนุษย์ รวมถึงไรโนเนี่ย ก็กลายเป็นคู่ปรับสำคัญในเส้นทางของเซอร์เก้ด้วย ท่ามกลางความขัดแย้งภายนอกเหล่านี้นะคะ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดกับการต่อสู้ ก็คือการต่อสู้ภายในจิตใจของเซอร์เก้เอง ระหว่างเสียงของความแค้นและความปรารถนาที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้อง เมื่อทุกอย่างค่ะมาถึงจุดแตกหัก เซอร์เก้จึงต้องตัดสินใจอีกครั้ง ซึ่งเป็นครั้งสำคัญที่เขาไม่เพียงจะเปลี่ยนชะตาชีวิตของเขาเท่านั้น แต่ยังอาจจะเป็นตัวกำหนดอนาคตของคนรอบตัว และความหมายของคำว่านักล่าที่แท้จริง นี่ก็เป็นเรื่องราวคร่าวๆเกี่ยวกับเรื่องของ Kraven the Hunter ซึ่งเซอร์เก้เนี่ยเขาก็ได้ฉายาว่า Kraven the Hunter เนาะ ในเรื่องนะคะก็จะมีความแอคชั่น ความแบบโหดนิดนึง ซึ่งอาจจะทำให้คนที่อาจจะแบบ sensitive กับความแบบการฆ่ากับเลือดอะไรพวกนี้เนี่ย อาจจะมีความแบบกลัวเนาะ ก็หวังว่าท่านผู้ฟังก็จะได้ดูแบบตัว trailer หรือว่าตัวอย่างหนังก่อนที่จะดูจริงๆนะคะ ก็ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงนักแสดงนำกันเนาะ แล้วค่อยไปพูดถึงสรุปว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นยังไง แล้วเราก็จะมาให้คะแนนหนังเรื่องนี้กันนะคะ นักแสดงนำคนแรกของเรานะคะก็คือ Aaron Taylor-Johnson ซึ่งรับบทเป็นเซอร์เก้หรือว่า Kraven นั่นเอง ซึ่งบทของเขานะคะก็คือเป็นนักล่าผู้มีพลังเหนือมนุษย์ มีความสามารถใช้ในการเชื่อมโยงกับสัตว์ เขาเป็นตัวเอกของเรื่องที่เติบโตท่ามกลางความรุนแรงและความคาดหวังจากพ่อ ด้วยความที่เขาเป็นพี่ชายคนโตด้วย และต้องต่อสู้เพื่อเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของตัวเอง ต่อมาค่ะ Russell Crowe ซึ่งรับบทเป็นนิโคไล นิโคไลเนี่ยก็คือพ่อของเซอร์เก้นั่นเองค่ะ เป็นผู้นำแก๊งอาชญากรรมผู้โหดเหี้ยม และเป็นทั้งผู้เลี้ยงดูแลศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในใจลูกชาย ซึ่งคนคนนี้เนี่ยทุกคนอาจจะคุ้นหน้าเขาดี เพราะว่าตัวเขาเองก็เล่น Beautiful Mind ถ้าเราจำไม่ผิดนะคะ แล้วก็ Pope Exorcist ซึ่งส่วนมากเนี่ยเขาจะเล่นเป็นพระเอกเนาะ แต่ว่าในเรื่องนี้เนี่ยเขามาเล่นเป็นพ่อที่ดูโหดเหี้ยม ต่อมาค่ะ Ariana DeBose เขาได้รับบทเป็น Calypso ซึ่งเป็นหญิงสาวลึกลับผู้มีเวทมนต์จากแอฟริกา ซึ่งเขาคนนี้ล่ะค่ะ เป็นผู้ช่วยชีวิตเซอร์เก้ไว้ จากสิงโตที่ทำร้ายเซอร์เก้ และเป็นคนสำคัญที่มีอิทธิพลต่อการเปลี่ยนแปลงของเซอร์เก้ด้วย คนต่อมานะคะ ก็คือ Fritz Handschar รับบทเป็น Dimitri ซึ่งก็คือน้องชายของเขาเอง น้องชายของเซอร์เกย์ ซึ่งมีความสามารถในการปลอมตัวและพรางตัว เป็นตัวละครที่มีความลับและแรงผลักดันเฉพาะตัว ซึ่งอาจจะกลายเป็นมิตรหรือศัตรูก็ได้ ซึ่งน้องชายของเขาเนี่ยในเรื่องนะคะ ก็ค่อนข้างจะมีความดูอ่อนแอเนาะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าในตอนจบท่านผู้ฟังได้ดูแล้วเนี่ย ก็จะเห็นความที่เขาแบบเด็ดเดี่ยวขึ้นมา ซึ่งทำให้ตัวเซอร์เก้เองเนี่ยก็ไม่สามารถห้ามอะไรเขาได้นะคะ ต่อมาค่ะ อเล็กซานโด นิโบลา ซึ่งก็รับบทเป็นไรโนหรือว่าอเลสซี่ ซึ่งเป็นศัตรูคนหนึ่งของเซอร์เก้ที่มีพลังมหาศาลจากการทดลองวิทยาศาสตร์ที่เปลี่ยนเขาให้กลายเป็นไรโนหรือว่าแรดนั่นเอง ซึ่งเขามีความแข็งแกร่งและดุเดือดมากๆ และก็เป็นศัตรูอันดับแรกๆที่เซอร์เก้เนี่ยต้องใช้พลังเยอะมากในการต่อสู้กับเขาค่ะ และคนสุดท้ายค่ะ คริสโตเฟอร์ แอบบอยต์ รับบทเป็น The Foreigner ซึ่งเป็นนักฆ่ารับจ้างที่มีความสามารถพิเศษ และเป็นอีกหนึ่งศัตรูที่เพิ่มความเข้มข้นให้กับเรื่องราวเรื่องนี้ ซึ่งคนคนนี้ก็เป็นคนระดับต้นๆที่เซอร์เก้เนี่ยต้องใช้พลังและใช้ความสามารถมหาศาลในการกำจัดเขาไปด้วยเนาะ ก็นี่ก็เป็นนักแสดงนำทั้งหมดนะคะ ซึ่งเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะมาพูดถึงหนังเรื่องนี้แล้วก็ให้คะแนนกันเนาะ ซึ่งใน Kraven the Hunter นะคะ เป็นภาพยนตร์ที่นำเสนอเรื่องราวกำเนิดของหนึ่งวายร้ายที่โดดเด่นในจักรวาลมาร์เวลเลย ผ่านการแสดงของนักแสดงนำ Aaron Taylor-Johnson ซึ่งรับบทเป็นเซอร์เก้หรือว่าคาเฟนนั่นเอง ตัวละครนะคะได้รับพลังเหนือมนุษย์จากการช่วยชีวิตของหญิงสาวลึกลับคาลิปโซ ภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะสำรวจการเปลี่ยนแปลงของเขาจากเด็กหนุ่มที่ถูกเลี้ยงในสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย กลายเป็นนักล่าที่มีพลังเหนือมนุษย์ ซึ่งข้อดีของหนังเรื่องนี้นะคะก็คือการแสดงของนักแสดงนำเลย โดยเฉพาะ Aaron Taylor-Johnson ได้รับคำชมอย่างมากจากท่านผู้ฟัง ท่าน คนดูทั้งหลายละกัน เขานำเสนอตัวละครที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งภายนอกและภายในจิตใจได้อย่างยอดเยี่ยมเลยค่ะ ส่วนตัว Russell Crowe ที่รับบทเป็นพ่อนะคะ ก็รับบทได้โหดเหี้ยมจริงๆ โหดเหี้ยมอย่างมีมิติด้วย ทำให้เรื่องราวของ Kravinoff เนี่ยก็น่าสนใจและมีความดราม่ามากขึ้น ฉากแอคชั่นและความตื่นเต้นก็มีความเข้มข้นและเต็มไปด้วยพลังมหาศาลกับการล่าของ Kraven ซึ่งสะท้อนความดิบเถื่อนของตัวละครได้ดีทีเดียวค่ะ แต่มีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียเนาะ ข้อเสียของเรื่องนี้นะคะ ก็บางครั้งเนี่ยเราคิดว่าภาพยนตร์มีความขาดความลึกซึ้งในบางด้าน โดยเฉพาะการพัฒนาตัวละครของดิมิทรีและไรโน ที่บางทีเราไม่รู้ว่า มันเกิดจากอะไรเขาสามารถ ทำแบบนี้ได้ยังไงพลังมันมาจากไหนอะไรแบบนี้มันทำให้เราไม่ค่อยอินกับตัวละครฝั่งที่เป็นผู้ร้ายสักเท่าไหร่แล้วก็งงๆว่า ที่มาจริงๆแล้วเนี่ยคืออะไรกันแน่ ซึ่งมันอาจจะทำไม่ให้ ตัวละครเนี้ยโดดเด่นสักเท่าไหร่ทั้งๆที่ก็เป็นตัวหลักของเรื่องเหมือนกันเนาะ ซึ่งส่วนหนึ่งของการเล่าเรื่องเรื่องนี้นะคะ อาจจะรู้สึกคุ้นเคยกับสูตรการสร้างภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่แบบดั้งเดิมซึ่งก็อาจจะไม่ได้เป็น เส้นเรื่องที่หวือหวาอะไรมากก็คือเราสามารถเดาทางได้ แต่ก็อย่างที่บอกไปค่ะมันก็จะเป็นเน้นไปทางแอคชั่นหรือว่าเน้นไปทาง ตัวละครหลักหรือว่า Kraven นั่นเองเนาะซึ่งเราคิดว่าเขาสามารถทำให้มันลึกซึ้งได้มากกว่านี้ และ Kraven the Hunter นะคะก็เป็นภาพยนตร์ที่มีความรุนแรงและแอคชั่นเต็มรูปแบบ แต่ก็มีความลึกซึ้งเกี่ยวกับตัวละคร Kraven ยกเว้นตัวละคร Kraven อย่างเดียวที่มีความลึกซึ้งตัวละครอื่นเนี่ย ก็ยังแบบ เรายังไม่ค่อยอินสักเท่าไหร่ค่ะคือ Kraven จะเป็นตัวเด่นมากๆในเรื่องนี้เลย ซึ่งมันก็ ทำให้เติมความสนใจในจักรวาลของ Sony Spider-Man Universe หรือว่า SSU ได้แม้ว่า จะมีบางจุดที่อาจจะต้องการพัฒนามากขึ้นเนาะ อย่างเช่นเนื้อเรื่องหลักอาจจะดูน่าเบื่อไปหน่อยแต่ว่าถ้าใครชอบแอคชั่นมันๆเนี่ยก็สามารถดูแบบไม่คิดอะไรก็ได้ พระเอกก็ มีความสามารถไม่เวอร์เกินไปแต่ก็ดูยังแบบ ไม่ได้เก่งขนาดนั้น ซึ่งไม่แน่ใจว่าถ้าเขาไปเจอศัตรูที่แบบเก่งกว่านี้เนี่ยเขาจะสามารถสู้ได้ไหม ส่วนตัวละครอื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็น Calypso หรือว่า Rhino The Foreigner ตัว Dimitri เนี่ยอย่างที่เราบอกไปว่า บทเขามีแต่ว่าบทเขาน้อยมากโดยเฉพาะ Calypso เนี่ยเป็นคนช่วยชีวิต Kraven ก็จริงแต่ว่า ด้วยความที่ เนื้อเรื่องเนี่ยมันเหมือนฉายได้มุมมองของ Kraven นะคะทำให้ตัว Calypso เนี่ยแทบแบบ ไม่มีบทบาทอะไรสำคัญเลยยกเว้นตอนที่ไปช่วยชีวิต Kraven ขึ้นมาเนาะ ซึ่งถ้าให้เราให้คะแนนเต็ม 5 เนี่ยเราขอให้สักประมาณ 3.5 ละกันด้วยความที่ มันมีความน่าเบื่อกับการแบบเส้นเรื่องไปหน่อยแต่ว่าแอคชั่นหรือว่าแบบความโหดเนี่ยก็ต้อง ยกให้เขาเลยเพราะว่ามันแอคชั่นและโหดจริงๆแต่ด้วยความที่ ความไม่ลึกซึ้งในตัวละครแต่ละตัวแล้วก็ถ่ายแค่มุมมองเดียวของ Kraven เนี่ยมันทำให้เราแบบไม่อินกับตัวละครอื่นเลยไม่เข้าใจความรู้สึก ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเขาแบบรู้สึกยังไงต้องการอะไร ซึ่งมันทำให้เราเนี่ยแบบก็แค่ดูว่าอ๋อ Kraven เนี่ยเก่งขนาดนี้ต้องไปทำแบบนี้แบบนี้ถึงจะชนะอะไรแบบนี้ค่ะ เลยไม่ทำให้แบบเราอินกับเนื้อเรื่องสักเท่าไหร่เนาะ แล้วก็เนื้อเรื่องก็ค่อนข้างเดาทางได้ง่าย ซึ่งก็ถามว่าเป็นหนังที่แย่ไหมสำหรับเรา เราว่าไม่ได้แย่ขนาดนั้น ถ้าใครอยากดูหนังแอคชั่นแบบเต็มรูปแบบเนี่ย ก็แนะนำเลย แต่ว่าถ้าใครคาดหวังเกี่ยวกับว่า เนื้อเรื่องมันต้องมี plot twist หรือว่าแบบ มีความลึกลับ มีความแบบสืบอะไรแบบเนี้ย อาจจะไม่ใช่แนวค่ะ แต่ก็อย่างที่เราบอกไปว่าหนังเรื่องนี้มีความแบบ โหดพอสมควรในการแบบ ฉายภาพออกมาเนาะ ซึ่งถ้าใครแบบมีความ เซนซิทีฟ เกี่ยวกับภาพที่มันโหดหรือว่ารุนแรงเนี่ย อาจจะต้อง พิจารณาก่อนที่จะตัดสินใจดูเรื่องนี้นะคะ ซึ่งก็เป็นการรีวิวทั้งหมดของเราแล้วเนาะ ก็ถ้าใครเคย ดูเรื่องนี้แล้วเนี่ยก็มาคอมเมนต์กันได้นะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้เราก็ ตั้งใจจะไปดูในโรงแหละ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยแบบ ลืมไปเลยว่ามีเรื่องนี้เข้า เพราะเราเห็นโปสเตอร์มาตั้งแบบ ข้ามปีได้แล้วอะ แต่ด้วยความที่ โชคดีว่าเรื่องนี้เข้าใน Netflix เราก็เลยได้ดูใน Netflix เนาะ ซึ่งก็ ถามว่าถ้าไปดูในโรงเนี่ยจะเสียใจไหม ก็อาจจะแบบแอบ แบบ <tsk> เขาเรียกว่า เสียดายเงินนิดนึงเนาะ แต่ว่าด้วยความที่ถ้าใครอยากดูแบบแอคชั่นมันๆเนี่ย เราไปดูในโรงแล้วแบบเสียงแบบกระหึ่มเนี่ย อาจจะชอบก็ได้ แต่ ถ้าคาดหวังกับเนื้อเรื่องหรือว่าคาดหวังกับ ความแบบลึกซึ้งเนี่ยอาจจะยังไม่ ตรงประเด็นสักเท่าไหร่เนาะ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นการรีวิวของเรานะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าท่านผู้ฟังเนี่ยชอบเรื่องนี้ไหม แต่ถ้าใครอยากมาแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้เลยค่ะ ทางคอมเมนต์เนาะ ก็ในครั้งหน้าเนี่ยก็มีหนังที่น่าสนใจมารีวิวให้ท่านผู้ฟังอีกก็ ติดตามรอชมกับการรีวิวครั้งหน้าของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ